ครับวันนี้จะมาสอนการล้างเครื่องมือถือ vivo รุ่นใหม่ แบบไม่ให้ติด gmail หรือไม่ถามหารหัสเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นมือถือ vivo Y15s นะ ตอนนี้ Android 12 นะครับ ในการที่เราจะล้างเครื่องเพื่อไม่ให้ติด gmail แล้วก็ไม่ติดรหัสเดิมเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการเปิดโหมดนักพัฒนาเพื่อทำการเปิด OEM นั่นเอง ตัวนี้นะครับถ้ามือถือติดรหัสอยู่ให้เราไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่รหัสนะ จากนั้นทำการยกเลิกรหัสก่อนนะครับเนี่ยทำตามนี้เลย หลังจากทำการยกเลิกรหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นต่อไปให้เราไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ล่างสุดเลย นะครับเนี่ยล่างสุดเข้าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ พอมาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ท่านจะเห็นเวอร์ชัน Android เห็นไหมครับ ตัวนี้เวอร์ชัน Android 12 นะครับ เสร็จแล้วให้เรามองหาคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นเราจะเห็นคำว่าหมายเลขรุ่นครับ หรือหมายเลขบิวกดย้ำครับทีนี้ กดย้ำเลย จนกระทั่งมันบอกว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะครับ จากนั้นให้กดย้อนกลับ 2 ครั้งครับ กดย้อนกลับไปหาคำว่าระบบครับทีนี้เนี่ยครับระบบ จากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าระบบครับ ให้เรามองหาคำว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่าตอนแรกจะไม่มีนะ หลังจากที่เราเคาะมันจะโผล่ขึ้นมานะครับนี่ตัวนี้ กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยท่านจะเห็นคำว่าการปลดล็อก OEM เห็นไหมครับนี่ให้เราทำการกดเปิดตัวนี้เลย หลังจากเรากดเปิดตัวนี้แล้วนะครับ ระบบป้องกันเกี่ยวกับพวก gmail แล้วก็รหัสเดิมนะครับ หลังจากล้างเครื่องมันจะไม่ทำงาน ก็คือเราจะสามารถกดข้ามได้นั่นเอง จากนั้นก็ทำการกดย้อนกลับนะครับ เสร็จแล้วเข้าที่ระบบอีกรอบนึง จากนั้นเราก็ทำการสั่งล้างเครื่องได้เลยครับทีนี้ การล้างเครื่องหรือคืนค่าโรงงานข้อมูลทุกอย่างหายหมดนะ ในการที่เราจะทำนะครับ เราจะต้องทำการสำรองข้อมูลก่อนนะครับ หลังจากเราพร้อมแล้วเราก็ทำการกดคืนค่าโรงงานได้เลย นะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่เขาแจ้งไว้นะครับ ในการคืนค่าโรงงานข้อมูลจะถูกลบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Google ข้อมูลเพลงทุกอย่าง ทุกอย่างนี้อยู่ในเครื่องอะครับ จะหายหมดนะครับ จะเหมือนกับเครื่องใหม่แกะกล่องเลย โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดยืนยันนะครับ มือถือก็จะทำการรีสตาร์ทครับตัวนี้ จากนั้นเราก็ทำการรอสักครู่ครับ รอจนกระทั่งมันบูตขึ้นมานะ ในการคืนค่าโรงงานหรือล้างเครื่องเนี่ยนะครับ มือถือจะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 นาที หรืออาจจะมากกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องนะครับ แต่บางท่านถามว่าในกรณีลืมรหัสแล้วทำยังไง ถ้ามือถือลืมรหัสเราจะต้องไปทำการสั่งล้างเครื่องในโหมด Recovery แทนนะครับ ซึ่งบางเครื่องรุ่นใหม่บางทีจะไม่มีรหัสรีเซ็ตต้องใช้โปรแกรมสั่งปลดนะ ซึ่งมือถือ vivo รุ่นใหม่ นะครับ บางโปรแกรมจะไม่สามารถสั่งปลดโดยตรงได้ต้องได้แกะเครื่องจิ้มแผงวงจรด้วยนะ ดังนั้นในท่านไหนที่ใช้มือถือ vivo นะครับ ต้องระวังเวลาใช้แล้วลืมรหัสผ่านนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับ รอให้มือถือมันบูตขึ้นมา ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะครับ ในช่องสอนonline ตอนนี้ก็เกือบ 3,000 คลิปแล้วนะครับ พยายามทำคลิปดีๆมาให้ดูทุกวันเนาะเพื่อเป็นประโยชน์นะครับกับหลายท่าน นะครับ เกี่ยวกับการใช้มือถือการแก้ปัญหามือถือนะครับ เบื้องต้นด้วยตัวเองเนาะ เพราะว่าตอนนี้ในปัจจุบันนะครับบางท่านนี่พกมือถือ2เครื่องก็มีนะครับเพราะอาจจะเป็นใช้เป็นเครื่องสำรองนะครับ หรืออาจจะใช้เป็นเครื่องหลักอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็รอให้มือถือบูตขึ้นมา ตัวนี้ผมตัดมาตอนที่มือถือบูตขึ้นมานะครับ เพราะว่าถ้ารอจะนานเลย โอเค ทีนี้นะครับ หลังจากมือถือบูตขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเซตภาษาครับ เลือกภาษาที่ต้องการ จากนั้นก็กดถัดไปเลย ตัวนี้ผมจะทำการเซตค่าแบบไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะ เพราะว่าเราเปิด OEM ไว้แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นมือถือจะไม่ถามหาเมลไม่ถามหารหัสนะครับ เราสามารถเซตแบบออฟไลน์ได้เลย ก็ทำการกดถัดไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้ เราจะสามารถข้ามได้แบบรวดเร็วเลยนะครับ มันจะไม่เช็คนะ ส่วนตัวนี้ส่งข้อมูลไปที่ Google เนี่ย ตอนนี้เราก็ทำการปิดลง นะครับ เพื่อไม่ให้มือถือมันส่งข้อมูลของเราออกไปนะครับ มันก็เป็นการส่งข้อมูลวินิจฉัยเนาะนะครับ หรือถ้าไหนอยากเปิดก็เปิดได้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา ส่วนพวกนี้ก็เป็นแอปที่มาพร้อมเครื่องนะครับ เราไม่เอาเราก็ติ๊กออกได้นะครับ หรือกดข้ามไปก่อน เราค่อยไปเลือกลงเอา ไม่งั้นมันจะลงที่ตัวเครื่องเต็มเลย นะครับ มันก็จะเปลืองพื้นที่เนาะ ในกรณีเราไม่ต้องการ จะเห็นว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าการใช้งานได้แล้ว เห็นไหมครับ โดยที่เครื่องไม่ถามหารหัสเดิมไม่ถามหาเมลเลยนะครับ พอเข้ามาได้แบบนี้เราก็ไปทำการเพิ่มเมลของเราเองนะครับ เมลใหม่เมลเก่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราละ โอเคครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้เนาะ สำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ